สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมิตรอีกแล้วป้าลุง สบายดีเอฟซีสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เลิกแต่โรงเรียนมาแล้วก็ลงมาห้วยเลยป้าลุงเอ้ย เปลี่ยนเครื่องแล้ว แล้วก็ลงมาห้วยเลย มาซอยไม้ มากับเสี่ยวมื้อนี้ ตากล้อง ตากล้องเฮาเนี่ย ซอยไม้ป้าลุงเอ้ย ซอยไม้เฮ็ดเส้นมา ตอนนั้นเฮาก็ลงมาซอย ตอนนั้นลงมาซอยก็ไปเฮ็ด บ่อนสิเฮ็ดเฮือนอยู่ ต่อเฮือนออกป้าลุงตะกี้ แต่ยังบ่ทันต่อซ้ำ ลงมาซอยอยู่นาอีก มาซอยไม้อีก สิไปเฮ็ดข้าวเถียงนาป้าลุงเอ้ย เถียงนาอยู่ข้างหนอง เถียงนาอยู่หนอง ไปเฮ็ดเถียงนาอยู่หนองป้าลุงเอ้ย พ่อคำมีกับแม่คำมีนะ เพิ่นมาซอยไม้ให้ โอ้ แม่คำมีก็ดังไฟอยู่ทางนั้น จักจี่หยัง อยู่ห้วยคือเก่าป้าลุง มื้อนี้มันบ่แดดอีกมื้อนี้ คันเสียงบ่ดังก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่อนตัดลงบ่ลงไว้ต้นหนึ่ง เฮาก็ตัดต้นหนึ่ง ไม้ก็เอาขึ้นนำแล้วแหละนะป้าลุงเอ้ย เอาขึ้นรถไถนำแล้วก็มี เอาขึ้นแต่ห้วยเลยพุ้นน่ะ บ่อนเอาไม้ขึ้นก็ ยังสิตัดอีกต้นหนึ่งว่าซั่น ว้า ต้นนี้ เนาะ พ่อเพิ่นสิเอาขึ้นมานี่เลย สอดขึ้นมานี่เลย เด้ บ่ ซอยแล้วเอาขึ้นมานำ ได้จักเส้นแล้ววะ 14 เส้น ยาวสุดเหยียดเลยผู้ฮอด จักเมตร แม่คำมี จักสิแล้วหรือบ่มื้อนี้ เบิ่งไม้ยังหลายอยู่ ต้นพ่อนั่งน่ะก็แม่น ต้นกลางน่ะก็แม่น โตบ่อนมีกระตุกน้ำ ทางหลังแม่มีก็แม่นนี่ บ่ทันซอย จักสิแล้วหรือบ่มื้อนี้ ยังอีกต้นหนึ่งอยู่เทิง ยังอีกต้นหนึ่งยังบ่ได้ซอยซ้ำ นี่แหละป้าลุง ห้วยก็ ยามน้ำหลายก็ ยามฝนตก ยามอันนานี่ โอ้ น้ำขึ้นมาหลาย เต็มตะพังเลย มาพากันมาลาดปลาบ่อนนั้น น้ำต้นตาดนั่นแหละ โอ้ ป้ายไม้ฮอดข้างนั่นเนาะ ป้ายไม้เขาไปลงเงินทางนาเขาเจ้า เอาขึ้นมาเลยบ่ พ่อเพิ่นแบกอีกเลย เสี่ยวมาซอยมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย พากันนั่นไปเวียกมาแล้วก็เสี่ยวมาซอยเฮ็ดเวียก ตัดไม้มาเฮ็ดอันเถียงนาอยู่ข้างหนองป้าลุงเอ้ย ตัดไม้ก็อยู่นาน้องมิตรเองแหละป้าลุง ตัดไม้นาน้องมิตรเอง ตอนนั้นเขาก็มาตัด พ่อมีมาตัดให้ตอนนั้น ตัดมาเฮ็ด มาไปเฮ็ดอันหยัง ข้าวอยู่เฮือน บาดนี้มาตัดสิไปเฮ็ดอันเถียงนาอยู่ข้างหนอง ใครแต่บ่ได้เฮ็ด ถือข้าวลงมากินนี่ฮะ ถือข้าวลงมากินนำ ข้าวในกะต่า จักกินกับหยังแหน่ จักหน่อยเฮาก็สิเมือหากินข้าวได้จักหน่อย โทรบอกแม่ต้าว่าไดนี่ ว่าเฮ็ดกินไว้ถ่าบ่ เพราะอันนี้ก็สิฮอด 12 โมงละ ป๊าด ก็ยังหลายเติบไปสิแล้ว เสาน่ะเสาปูน เสาเฮือน เอาเสาปูนเฮ็ด ฝั่งอันห้วยฟากนั่นน่ะเป็นนาของเขาเจ้า ฝั่งห้วยฟากนี่เป็นนาของน้องมิตร ฝั่งห้วยฟาก แม่ลงมาหากะเมือหว่างใดหั่น ป้าลุงเอ้ย มาแต่โรงเรียนแม่ว่าพ่อลงมา พาพ่อมีแม่มีลงมาซอยไม้ ก็เลยลงมานำหลังเลย เลิกโรงเรียนแล้วก็ไปเวียกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ลงมาพี้เลย ป้าลุงเอ้ย เฮ็ดเถียงพอได้อยู่ พอได้อยู่นา พอได้อยู่นา มีเถียงนาอยู่นา แล้วก็มีหนองแล้ว ลงมาอยู่นาพุ้นแหละป้าลุงเอ้ย อยู่นาก็สูดบรรยากาศเย็นๆ อยู่นา อากาศดีๆ อยู่นา อยู่เถียงนานี่แฮงคัก เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นาป้าลุงเอ้ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่นา โต พอมีก็ตัดไม้ลงห้วย ตัดไม้ลงใส่ห้วย ไม้อยู่เทิงอันโคกพู้นแหละ ตัดลงห้วยพู้น <laughs> มันห่มดีว่าซั่น
มันเต็มที่แต่กูแบกนี่เนาะ
แบกขึ้นห้วย แต่ฝั่งห้วยก็สูงแท้ กลับเฮือน ขึ้นมาเฮือนก่อน เด้ บ่อนตัดต้นหนึ่ง ตัดลงแล้ว แต่ยังบ่ทันซอย เดี๋ยวจะได้พากันกลับแล้วป้าลุง เด้ รถไถก็จักสิเว้ได้หรือบ่ ไม้มันยาว เดี๋ยวมานี่น้องมิตรขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง